สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนสบายดีกันว่าจ้าพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี มาเก็บราสเบอร์รี่ป่าจ้า ราสเบอร์รี่ ป่า ขึ้นตามข้างทางค่ะพี่น้อง ตอนนี้เขากำลังไอ้สุกเนาะจ้ากำลัง สุกแล้วก็ มื้อนี้สิเก็บไปกินกับไอศครีมอีกค่ะเพราะว่า ครั้งที่แล้วมาเก็บกับลุงจอดไอ้เอาไปกินกับไอศครีมเนี่ยแซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องเพราะว่าผลไม้อันนี้เขาจะมีรสเอ่อหวานอมเปรี้ยวเนาะจ้า ไปพี่น้องเนี่ย เขาจะอันย่อนอยู่ใต้ใบเนาะจ้ะเวลาเขาเก็บนี่เขาต้องไอ้เปิดใบเขาออกไหมคะพี่น้องเพิ่นเห็นบ่จ้านะ ก็ต้องนี่ ถ้าเก็บมือเดียวมันก็สิบ่ถนัดเนาะจ้ะ <laughs> มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาเก็บผลไม้ป่านำกัน หลายอยู่พี่น้องแต่ว่าเขาก็บ่ทันได้สุกหมดเนาะจ้ะก็คือว่าล่ะเพราะว่า แถวนี้ก็สิมีคนมาเก็บเอ่ออยู่เรื่อยๆเนาะจ้ะ สุกไปนำเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะจ้ะพี่น้อง แดงๆเนาะจ้ะ สิส่องหาเอา <laughs> ทั้งลูกน้อยทั้งได้ส่องหาเอาค่ะพี่น้องได้เปิดหาเอาเป็นภูมินี่ ต้อง ต้องเอเบิ่งต้องเปิดกิ่งไม้เขาขึ้นนี่ค่ะพี่น้อง ไม่ค่อยสิเห็นนะจ๊ะคุณ เห็นไหมจ๊ะ เพิ่นเก็บเต็งเหือพี่น้องเอ้ย ราสเบอร์รี่ขึ้นตามข้างทางค่ะพี่น้องโอ้ยลูกใหญ่ๆสวยๆพวกพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาเก็บราสเบอร์รี่นำกัน โอ้ยเหี่ยหมดแล้วพี่น้อง หลุดมือเหี่ยหมดแล้วพี่น้องเอ้ย มือป้ายุ <laughs> มือมือใหญ่นี่โพดนะจ๊ะเนาะ เออเลยเหี่ยซ้ำ อากาศร้อนร้อนพี่น้อง เดี๋ยวนี้มื้อนี้อากาศ ยี่สิบห้าองศาเพิ่นเด้พี่น้อง ฤดูร้อนเยอรมันจ้ะ เนี่ยลูกนี่พี่น้องพุ่นนะ ลูกใหญ่ๆเก็บเลย โอ้ พี่น้องเอ้ย มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งเก็บบ่ถนัดปานใดนะจ๊ะพี่น้อง อ่ะตั้งกล้องก็ตั้งบ่ได้เพราะว่ามีแต่บ่งหนามนะจ๊ะพี่น้อง ก็ไปไปเจอหม้องใดที่สามารถตั้งกล้องได้ก็สิตั้งกล้องเก็บไว้ดอกพี่น้อง จั่งค่อยเก็บถนัดนะจ๊ะ บัดนี้สิเก็บสองมือเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ จั่งค่อยสิถนัดจ้ะ เพราะว่าเห็นบ่ลูกอันนี้ เราต้องเปิด เนี่ยใต้ใบเขานะพี่น้อง เพราะว่าเขาอยู่อยู่ข้างล่างเนาะจ้ะ นะ เยอะอยู่เดะจ้ะพี่น้องแต่ว่าเขา สุกบ่ทันได้หมดเนาะจ้ะเขาก็สุกไปเรื่อยๆแหละจ้ะเพราะว่า ผลไม้อันนี้คือหมากแบล็คเบอร์รี่แหละจ้ะพี่น้อง ก็สิสุกไปนำเรื่อยๆเนาะจ้ะ ป๊าดมันเขาอยู่ข้างในพู้นพี่น้อง อยู่ข้างใน มาเบิ่งต้นนี้พี่น้องพู้นน่ะ ปีนท้องขึ้นอู้ สุกเยอะอยู่ตัวนี้ เนี่ยมันต้องสองมือมันจั่งสิถนัดเนาะจ้ะ มี เอฟ ซี อยากให้อั่นเฮ็ดแยมให้ชม ผลไม้อันนี้มันก็บ่หลายเนาะจ้ะเนาะพอสิได้เฮ็ดแยมแหมพี่น้องมันต้องอั่น ใช้ผลไม้เป็นกิโลพู้นนะจ้ะ <laughs> จั่งสิเฮ็ดแยมได้นะจ้ะ อืมก็เลยมันก็สิได้แต่พอกินนั่นล่ะจ้ะพี่น้องบ่พอสิได้เฮ็ดแยมดอกจ้ะ <coughs> อืม มาพี่น้องเห็นไหมต้องดึง ดึงหญ้าดึงกิ่งเขาออกมาจากข้างในเนาะจ้ะ เขาสิอยู่ข้างในพู้นน่ะพี่น้อง โอ้ยเทิงเหี่ยพี่น้องเอ้ย เหี่ยก็พ้องกัน ราสเบอร์รี่นี่เขาจะขึ้นแซมกันกับไอ้หมากไอ้แบล็คเบอร์รี่แม่จ้ะพี่น้อง ที่นี่ แบล็คเบอร์รี่นี่เขาจะมีหนามเยอะเนาะจ้ะแต่ว่าราสเบอร์รี่นี่เขาจะบ่มีหนามนะจ๊ะ เนี่ยเขาจะชอบขึ้นใกล้ๆกันนะจ๊ะ อืม สิตั้งกล้องก็ตั้งบ่ได้พี่น้องเพราะว่า ตอนนี้มาเก็บอยู่ริมสระน้ำเนาะจ้ะ ว่าสิไปเก็บผักป่ากะมันมันสวยแล้วจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเก็บผักป่านี่เดี๋ยวนี้ต้องไปเก็บแต่เช้าผัก จั่งค่อยสิงามสดชื่นเนาะจ้ะถ้า ถ้าไปเก็บอั่นแดดแดดจั่งซี้ผักมันเพราะว่าผักเหี่ยวเนาะจ้ะโดนแดดนะ จ้ะก็เลยบ่ไป อะ หยิบก็บ่ถืกหั้น <laughs> เออลูกเล็กหลาย พี่น้องเอ้ยมาเจอผักกาดดอกพี่น้องเอ้ย เก็บหมองเดียวเบิ่งเนี่ย เก็บหมองเดียวพี่น้องเอ้ย แต่กำใหญ่เลยดิค่ะเบิ่ง เห็นบ่ป้าอยู่ว่าอั่น ถ้ามาออกมาเก็บผักช่วงนี้เนาะจ้ะผักสิเหี่ยวมันสิบ่งามนะคะพี่น้อง เนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวเอาไปแช่น้ำเดี๋ยวเขาก็ชื้นขึ้นมาคือเก่าจ้ะเก็บราสเบอร์รี่ก็เลยไปพ้อผักกาดผักกาดดอกหูแมวค่ะพี่น้อง ราสเบอร์รี่ก็ได้ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวป้าโยสิ เอามาแช่น้ำก่อนเนาะจ้ะเพื่อให้ขี้ฝุ่นหรือหาเทื่อเขามีหนอนเนาะจ้ะ ข้างในนะคะพี่น้องบ่มั่นใจปานใดเนาะจ้ะก็เลยจะแช่น้ำไว้สักพักก่อนแล้วก็จังสิล้างจักสองสามน้ำจนสะอาดพุ่นละจ้ะมื้อนี้จะทำซอสราสเบอร์รี่ราดหน้าไอศครีมกินจ้ะมื้อนี้ ราสเบอร์รี่ล้างเรียบร้อยแล้วบัดนี้สิมาทำซอสราสเบอร์รี่จ้ะจะใส่น้ำตาล สองช้อนโต๊ะจ้ะ ก็จะบ่ใส่น้ำเนาะจ้ะเพราะว่าเราจะเฮ็ดแบบซอสเข้มข้นนะจ๊ะ เดี๋ยวน้ำอ่า เขาก็สิออกมาจาก ผลไม้นี่เนาะจ้ะเห็นบ่จ้ะเราบ่ต้องใส่น้ำเนาะจ้ะเห็นไหมเราจะเฮ็ดแบบซอสเข้มข้นนะจ๊ะ เบิ่งพี่น้องผักเหี่ยวๆสิเก็บมาเนาะจ้ะเอามาแช่น้ำ ป้าอยู่แช่น้ำได้ประมาณสักเอ่อสิบห้านาทีนี่แหละจ้ะเห็นบ่พี่น้องซื่นขึ้นมาคือเก่าจ้ะ ตอนเก็บมานั่นเหี่ยวเหี่ยว <laughs> ตอนนี้นะลำต้นสั้นเลยจ้ะพี่น้องอืม ผักเหี่ยวๆนี่แหละจ้ะวิธีอัน เฮ็ดให้ผักเหี่ยวๆกลับคืนมาสดชื่นก็เฮ็ดแบบนี้แหละค่ะวิธีของป้ายุเนาะราสเบอร์รี่เขียวมาได้สักพักแล้ว นี่ก็ส่ำนี้ก็พอเอาแล้วค่ะพี่น้องนะเดี๋ยวป้ายุสิเอาไปกรองก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ให้เขาอุ่น อ่าเย็นลงนะจ๊ะจั่งสิเอามาราด ไอศกรีมจ้ะ เพิ่มอีกอันนึงจ้ะพี่น้อง ราดด้วยซอสจ้ะพี่น้อง นะจ๊ะ อากาศร้อนๆยังสิกิน ไอศกรีมเย็นๆเข้ากับบรรยากาศเลยจ้ะพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี มากินไอศครีมราดซอสอ่าราสเบอร์รี่นำกันจ้า อืม อร่อยมากๆเลยค่ะพี่น้อง ซอสเขาจะออกอ่าหวานอมเปรี้ยวนะจ๊ะ เข้ากันคักเลยค่ะพี่น้องกับไอศครีม อืม ออกไปเก็บอันราสเบอร์รี่พี่น้องเอ้ยฮ้อนฮ้อน ฟ้าวเก็บฟ้าวเข้าบ้าน <laughs> ฮ้อนแฮงจ้ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ครึ้มครึ้มทั้งนอกอัน คือสิพายุฝนนี่แหละค่ะพี่น้อง อือหือ อร่อยอร่อยค่ะพี่น้องนี่เฮาเก็บราสเบอร์รี่ป่ามาบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินเนาะจ้ะ นี่เอามาทำซอสเอ่อราดไอศครีมนี่อุ้ยเข้ากันคักเลยค่ะพี่น้อง แซ่บอย่างคักเลยจ้ะสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ด้วยค่ะพี่น้องเด้อคลิปนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเก็บราสเบอร์รี่ได้เทิงผักป่ามาอัน ลวกมื้อนี้เนาะจ้ะไปแล้วค่ะพี่น้องขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายด้วยจ้ะเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามทุกๆคอมเมนต์ด้วยจ้ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้า